ความสุขที่คนบนโลกรู้จักเนี่ย เป็นความสุขที่ขึ้นขึ้นลงลงวูบวูบวับวับ แล้วเมื่อได้แล้วจะอยากได้อีกเมื่ออยากได้อีกจะเกิดความปรารถนาที่ต้องการจะได้นั่นเรียกว่าตัณหาแล้วมันก็จะผลักดันเพื่อให้ได้ความสุขแบบนั้นอีกด้วยความบีบคั้นในใจที่ต้องการ ไม่ว่าความบีบคั้นจะแรงหรือเบาก็ตามความบีบคั้นจะไม่เคยหายไปไหนนั้นวันนี้ จะพูดลึกๆให้ฟัง ว่าที่มาทำอานาปานสติหรือกำลังรู้ลมหายใจเพื่อให้เกิดความสงบเป็นความสงบที่ถูกปรุงขึ้นมา จึงอยู่ในฝั่งเดียวของการเกิดเกิดดับดับ เราจะไม่ติดแม้นความสงบ เราจะไม่ติดแม้นความไม่สงบ คนในโลกเขาติดความไม่สงบรู้ไหม เขาต้องการความบีบคั้น แล้วเขาก็มีความสุข แต่เขาไม่รู้ตัว ที่พระเจ้าเรียกว่าเห็นทุกข์เป็นสุข ผมก็เตือนเอาไว้เลยนะ งั้นคนที่เข้ามาสู่สุขแห่งความสงบ เมื่อไปเจอความไม่สงบ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ซึ่ง ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็เป็นวันคริสต์มาส ผู้คนก็กำลัง อยู่ในช่วงของ ความสุขสนุกสนานรื่นเริง แม้แต่เกาะของเรา ที่อยู่ห่างไกล คืนนี้ก็คงมีเสียงตึกตักตึกตักตึกตักทั้งคืน เราก็ได้ยินเสียง รถแห่นะ ตอนบ่ายมีเสียงรถแห่ เชิญชวนให้ไป อะไรสักอย่างคงไปร่วมงานหรืออะไร แต่ก็ไม่เห็นเขาประกาศชวนเรานะ ผมได้ยินว่าเชิญคุณครูเชิญอะไรต่ออะไรได้ยิน แต่ตอนที่มันเลี้ยวผ่านโค้งมาก็เห็นขอเชิญแม่ชีนิมนต์ไป <laughs> ร่วมสังสรรค์เฮฮา เขาคงคิดว่าเรา ลำบากเนาะ แทนที่จะได้สนุกสนานเหมือนกับชาวบ้านชาวโลกเขา ต้องมาอยู่กัน หงอยๆ ปลูกผัก อาบน้ำหมา ชีวิตช่างขาดรสชาติเหลือเกิน ไม่มีอะไรต้องถกเถียงอะไรกันเลย สัตว์โลกทั้งหมด แสวงหาความสุข ชีวิตเนี่ยลองนึกดูดีๆนะ ตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้ ของทุกคนบนโลกนะ ทั้งทุกหน่วยจะกิจจะ เจ็ดพัน ล้าน แปดพัน ล้าน หรือว่าเทวดามารพรหมทั้งหมด อยู่เพื่อ ความสุขอย่างเดียว คนยอมทำงานเหน็ดเหนื่อย เมื่อเห็นตัวเลขในบัญชีแล้ว มันมีความสุข ต่อให้ยังไม่ทันใช้เลย แค่ตัวเลขมันวิ่งขึ้นมาในบัญชีเนี่ย ก็มีความสุข คนเป็นหนี้เป็นสิน ลดหนี้ได้ลงมานิดหน่อย ยังไม่เหลือที่จะไปใช้จ่ายเลย มันก็แอบมีความสุขแล้ว ฉะนั้นถ้ามันไม่มีความสุขตัวนี้หล่อเลี้ยงเนี่ย สัตว์โลกทั้งหมดจะไม่ทำอะไรเลย ทุกคนอยากจะได้กระเป๋า ทุกคนอยากจะได้อะไรเนี่ย คนที่เขาอยู่ในโลก อยากจะมีสังคม อยากจะมี ความเป็นไฮโซ อยากจะมีบ้าน มีรถ เมื่อเขาได้ปุ๊บมันจะเกิดความสุขขึ้นมา ฉะนั้นทุกคนมองไปที่ตัวความสุขที่จะเกิดขึ้น โดยที่เขาไม่รู้หรอก บางคนก็อาจจะบอกว่า ไม่ได้อะไรเลย คือทำเพื่อลูก ทำเพื่อพ่อแม่ ทำเพื่อคนนู้นคนนี้ แต่เมื่อเห็นพ่อแม่ได้อยู่ดี ลูกได้มีการศึกษาที่ดี หรือว่า มีชีวิตที่ดี ความสุขมันก็เกิดขึ้นอยู่ดี ถ้าทำแล้ว ไม่มี คนในโลกไม่ทำ เขาจึงรู้สึกว่าการที่ นักบวชหรือว่าอย่าง พวกเราที่มาอยู่สงบสงบเนี่ย มันจึงไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร กับชีวิตที่ช่างไร้รสชาติ ทีนี้ถ้าเรามาดูกันง่ายๆ อย่างคืนนี้มีการละเล่นรื่นเริง หรือว่าจะที่ไหนบนโลกก็ตาม ทุกคนก็ล้วนออกมาความมีความสุขเต้นแล้ว เต้นระบำลำฟ้อน กินสูบดื่มเสพกัน เขามีความสุขของเขาในแบบที่เขาปรารถนา ส่วนเรา สวดมนต์ สงบ อาจจะมีรอยยิ้ม แล้วมันมีความสุขไหม ถ้าถามเราจริงๆ เราก็มีความสุขดี ความสุขของเราไม่ได้ กระเพื่อมวูบวาบ แบบนั้น ทีนี้ถ้าเราเข้าใจ เรามองเห็นภาพของโลกใบนี้ที่มีความสุขแบบที่เราเห็นที่เขาเขาทำกัน ส่วน นักบวชหรือผู้ที่ปฏิบัติภาวนาอยู่ในฝั่งนี้ ความสุข กลับกลายเป็นอยู่บนความสงบ ถ้าเราเริ่มเห็นภาพสองข้าง ผมจะชี้ให้ลึกลงไป ความสุขที่คนบนโลกรู้จักเนี่ย เป็นความสุขที่ขึ้นขึ้นลงลงวูบวูบวับวับ แล้วเมื่อได้แล้วจะอยากได้อีกเมื่ออยากได้อีกจะเกิดความปรารถนาที่ต้องการจะได้นั่นเรียกว่าตัณหา แล้วมันก็จะผลักดันเพื่อให้ได้ความสุขแบบนั้นอีก ด้วยความบีบคั้นในใจที่ต้องการ ไม่ว่าความบีบคั้นจะแรงหรือเบาก็ตามความบีบคั้นจะไม่เคยหายไปไหน เมื่อกี้สวดธรรมจักรลองนึกดูดีๆ ในหัวข้อของตัณหา เมื่อ ความสุขแบบนั้นที่เกิดเกิดดับดับเนี่ย มันมา แล้วมันก็ปรารถนาจะได้อีกปรารถนาจะรักษามันไว้ให้นาน มันจึงเกิดตัณหา แล้วมันก็แอบก่อตัวตนขึ้นมา ใน เวลาต่อมา ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ที่บอกว่าเป็นความสุขจากความสงบ พูดแค่นี้มันก็พอเห็นภาพ แต่ถ้าจะพูดกันจริงๆความสุขจากความสงบ มันจะเริ่มตั้งแต่ใจสงบสบายๆไม่ดิ้นรนบีบคั้น ก็คือไม่มีตัณหาเนี่ยก็ถือว่าสงบ จนกระทั่งถึงปฐมฌานก็ถือว่าเป็นความสุขจากความสงบมรรคองค์ที่แปดได้เลย พอถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข ฌานที่สอง ปีติและสุข ฌานที่สามปีติหายไปเหลือสุข พอฌานที่สี่ มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ตรงนั้นสุขดับไป คำว่าสุขดับไป ในส่วนของฌานตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย เป็นส่วนของ ขันธ์ปรุงแต่งสุขขึ้นมา ขันธ์ปรุงแต่งความสงบขึ้นมา โดยอาศัยลมหายใจเป็นเชื้อ ขันธ์จึงค่อยๆปรุงทุกอย่างขึ้นมา ดังนั้นวันนี้ จะพูดลึกๆให้ฟัง ว่าที่มาทำอานาปานสติหรือกำลังรู้ลมหายใจเพื่อให้เกิดความสงบเป็นความสงบที่ถูกปรุงขึ้นมา จึงอยู่ในฝั่งเดียวของการเกิดเกิดดับดับ ถ้าเรานึกถึงอานาปานสติถ้าจำได้ทั้งสิบหกขั้น ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ในหมวดของกาย ห้า หก เจ็ด แปดอันมีปีติเกิดขึ้น หกก็สุขเกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าใจจิตตสังขารแล้วก็จิตตสังขารระงับลงพวกนี้อยู่ในส่วนของขันธ์ทั้งนั้นเลย พวกนี้อยู่ในส่วนของฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งนั้นเลย นะ เพราะฉะนั้นในหมวดของเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยอานาปานสติขั้นที่ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย เป็นเรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็ยังเกิดเกิดดับดับอยู่นั่น จนกว่า เมื่อจิตตสังขารระงับลง การปรุงแต่งของจิตระงับลง จึงได้เข้าไปสัมผัส จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคือเมื่อจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะ สาระมันอยู่ตรงที่จิตไม่มีโทสะนะ ซึ่งมันเป็นสภาพที่ไม่มีตัวตนอะไร จิตมีโลภะ มันก็เข้าไปยึดถือขึ้นมาแต่พอจิตไม่มีโลภะมันก็เข้าสู่ความดับ เราจะเห็นว่าจิตเริ่มมาอยู่ในฝั่งดับ มากขึ้น เริ่มเห็นแล้วว่าตอนมีเป็นยังไง แต่ตอนไม่มีไม่ได้เห็นนะ แต่สัมผัสแล้วก็อยู่กับมัน ถ้าเข้าไปเห็น ก็แสดงว่ากลับมามีอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ใช่ อาจจะกลับไปอยู่ที่ หมวดเวทนาเลย หลุดออกจากหมวดจิตไป กลับไปที่เดิม เห็นการที่เข้าจิตเข้ามาอยู่ในฝั่งดับเนี่ย ตั้งแต่ขั้นที่เก้าเนี่ย พอถึงสิบ สิบอะไรครับ ปราโมทย์ ปราโมทย์นั่นน่ะ จะเห็นว่าเมื่อก่อนที่เคยบอกว่า ปีติและสุข อยู่ในหมวดของเวทนาคือขั้นที่ห้าหก แต่พอมาเป็นขั้นที่สิบ เห็นความต่างไหม ขั้นที่สิบ จิตอยู่ในฝั่งดับ จิตอยู่ในฝั่งดับ ดังนั้นปราโมทย์เกิดขึ้นจากสภาพว่างจากตัวตนเป็นขณะ เมื่อหมดการปรุงแต่ง ในส่วนของขันธ์ ในหมวดเวทนาเนี่ยมันจะเข้าสู่หมวดจิต ตอนนั้นเนี่ยที่จิตจะเริ่มสัมผัสสภาพว่างจากตัวตนคืออยู่ฝั่งดับ กลับมาที่เรื่องที่ผมพูดขึ้นมาก็คือว่า คนในโลกอยู่กับความสุข ที่เกิดเกิดดับดับ ส่วนคนในทางธรรมอยู่กับความสุขกับความสงบ ในชั้นของความสงบมีตั้งแต่ รู้ลมหายใจ จนกระทั่ง ในหมวดของขันธ์คือเวทนา จากนั้นในชั้นของความสงบ ที่เริ่ม ว่างจากตัวตนเป็นขณะ จะเกิดขึ้นที่หมวดจิตตานุปัสสนา ความสุข ในชั้นนี้เริ่มเป็นความสุขที่ เป็นปราโมทย์ ไม่ใช่ความสุขแบบที่คนในโลกรู้จักอีกต่อไป ถ้าเราคุยกับคนในโลกเขาจะรู้จักความสุขที่เขาได้กินอาหารอร่อย ไปสถานที่ที่เขาพอใจได้เงินได้ทองได้ของขวัญที่ถูกใจมากๆนั่นคือความสุขที่มันกระเด้งขึ้นมาจากการที่จิตเกิดขึ้นมา แต่ความสุขที่เรากำลังพูดถึงกันตอนนี้มันกลายเป็นความสุขที่เกิดจากจิตที่ดับแล้วก็ว่างจากตัวตน แล้วมันจะดับมากขึ้นไปอีก ดับมากขึ้นไปอีก เราจะเห็นว่าในขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จิตยังอยู่ในฝั่งของ สังคตะลักษณะทั้งนั้นเลย จนกระทั่งค่อยๆเปลี่ยนมาสู่ฝั่งดับแต่ก็ยังเกิดสังคตะเป็นขณะเมื่อจิตเกิด แต่จิตจะเริ่มเรียนรู้ในฝั่งดับมากกว่าฝั่งเกิด การเข้าไปทำเข้าไปดูเข้าไปรู้มันจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าจิตจะกลับมาสู่ฝั่งดับ และความสุขที่แท้จริงก็จะเกิดจากความอยู่ที่ฝั่งดับไม่ใช่อยู่ที่ฝั่งเกิด เพราะขณะที่ทุกคนกำลังฝึกเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปนั่นอยู่ในฝั่งเกิดทั้งสิ้นไปกระตุ้นให้จิตเกิดกันหมด มีการกระทบเวทนาเกิดก็เอาจิตเข้าไปดูก็จิตก็เกิดขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปดูเวทนา แต่พอมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเวทนาเกิดแต่จิตหยุด มันจึงกลายเป็นขันธ์ จิตไม่ได้เข้าไปผูกด้วย จิตจึงอยู่ในฝั่งดับ ยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะสมมุติว่าคืนนี้นอนเขามีตึกตึกตึกตักกันเปิดเพลงกัน จิตจะเกิดขณะที่กระทบแล้วเกิดความไม่พอใจ จิตจะเกิดทันทีขณะนั้นเมื่อจิตเกิดเราต้องทำยังไง นักปฏิบัติภาวนาทั้งหลายก็เข้าไปมีสติ ระลึก แล้วก็รู้ลมหายใจ แปลว่าจิตก็ลุกขึ้นจากฐานเข้าไปหากันเหมือนกัน ก็ ก็เกิดกันทั้งคู่ละทั้งนั้น ถ้านึกภาพออกก็จะเห็นละ ก็ต่างคนต่างเกิดละงานนี้ แต่ก็ต้องกลับมาเรียนรู้ ว่าการเกิดคืออะไรถ้าไม่เรียนรู้ก็จะทำไปอย่างนี้ทั้งชาติ หลังจากนั้นเมื่อจิตเข้าไปอยู่ในฝั่งของการสงความสงบมากขึ้น การกระเพื่อมที่เกิดขึ้น การเกิดขึ้นของขันธ์ที่ปรากฏขึ้นจิตไม่ได้เกิดขึ้นด้วย ก็จะเห็นว่า ขันธ์ มันก็เป็นของมันอย่างนั้น แต่จิตเงียบนิ่งสนิท เสียงจะดังเสียงจะเบาเสียงจะเงียบ ไม่ได้เกิดความพอใจหรือไม่พอใจกับเสียงที่เงียบหรือเสียงที่ดัง ตรงนี้ก็จะอยู่ในฝั่งดับ ฝั่งดับ จนเข้าถึง จิตก็จะตั้งมั่นขึ้นเมื่ออยู่ในฝั่งดับมากๆจิตจะตั้งมั่นขึ้น ก็คืออานาปานสติขั้นสิบเอ็ด จิตจะตั้งมั่นขึ้น พอสิบสองก็คือ ปล่อยจิต ความเป็นจิตก็จะเริ่ม ค่อยๆหายไป ทีนี้ก็เห็นสภาพของอนิจจานุปัสสีขึ้นมา หรืออนัตตานุปัสสีก็ตาม พุทธเจ้าก็ใช้เรียกอันเดียว เป็นตัวแทนไป ท่านพุทธทาสก็ขยายความถึงเก้าตาไปเลย แต่คนทั่วไปก็จะเข้าใจสักสามตานี่แหละ อนิจจตาทุกขตาแล้วก็อนัตตา อาจจะเลยไปอีกอันหนึ่งก็คืออิทัปปัจจยตา ใครที่เห็นเกิดปัญญามากขึ้นก็จะเห็น ก็จะเห็นว่าสรรพสิ่งก็เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปสรรพสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็สลายไป เห็นความเป็นอนิจจานุปัสสีของรูปนาม พอจิตอยู่ในฝั่งดับเนี่ยจิตไม่ได้ไปปรุงแต่ง เสียงคนเสียงด่าเสียงเพลงเสียงนกเสียงอะไรขึ้นมา ก็เป็นเสียงที่กระทบแต่รู้หมดเพราะสัญญามันออกมาแปลค่า แต่จิตไม่กระเพื่อมหรอก ถ้าเป็นเสียงของธรรมชาติก็รู้สึกชื่นใจพอใจก็เป็นส่วนของขันธ์ที่ชื่นใจพอใจจากความเคยชินเดิม แต่จิตไม่ได้กระเพื่อมด้วย จิตก็จะอยู่ในฝั่งดับแล้วก็หยุด ทีนี้ความหยุดที่หยุดไปมากๆเนี่ย คือจิตก็จะเห็นว่าการบางครั้งก็เข้าไปยึดถือสิ่งที่กระเพื่อมขึ้นมา บางครั้งก็ปล่อยวาง เห็นสภาพที่กระเพื่อมขึ้นมาไม่ได้มีตัวตนอะไรเลย เป็นผลที่มาจากเหตุทั้งนั้นเลย จากความเคยชินเดิมที่เรียกว่าอนุสัย ความพอใจก็มาจากอนุสัยเดิม ตั้งแต่ ครั้งยังไม่รู้เรื่องยังไม่เข้าใจอริยสัจ ก็เกิดความพอใจขึ้นมา เกิดความไม่พอใจขึ้นมา พอเข้าถึงอริยสัจ พอเห็นอริยสัจขึ้นมาก็เห็นแล้ว มันก็มีแต่การกระทบที่เป็นเหตุ การเข้าไปยึดถือก็เกิดเป็นผล ส่งผลเป็นพอใจบ้าง ไม่พอใจบ้าง เกิดเป็นตัวตนบ้าง จนกระทั่งเรียนรู้มาเรื่อยๆ จากการภาวนา มันก็เริ่มเบื่อหน่าย พอยึดถือเข้ามาก็เป็นตัวตนเป็นทุกข์ ก็เริ่มเบื่อหน่าย มันก็เป็นอานาปานสติขั้นสิบสี่ ก็เกิดวิราคะขึ้นมา วิราคะธรรมจึงกลายเป็นธรรมที่สำคัญมากๆ คือสมมติว่าในในช่วงแรกๆของของคนที่เคยสนุกสนานกับโลกแล้วมาอยู่สงบ ถ้าเราเข้าไปอยู่ กลางเมืองที่มีแสงสีมียุงยิงพลุกันต้นคริสต์มาสใหญ่โต มีขนมมีอะไรต่ออะไรอร่อยๆ ทุกคนก็จะเพลินแล้วก็ไหลลงไปในสภาพนั้น แต่พอพลากออกมาแล้วก็มาเห็น มันก็บางทีมันก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสุขที่เราก็เคยปรารถนาเราก็เคยมีเคยเป็นแบบนั้น ก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาข้างใน พอเบื่อหน่ายเข้าไปปั๊บมันก็คลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดปั๊บมันก็เกิดการปล่อยวาง มันเกิดการปล่อยวาง พอเกิดการปล่อยวางก็เกิดการดับจริงๆนะทีเนี้ย ไอ้ที่บอกว่าจิตดับ มันก็เกิดการดับขึ้นมาจริงๆของจึงเกิดเรียกว่านิโรธานุปัสสีคือเกิดนิโรธขึ้นมาจริงๆ ในช่วงแรกเนี่ยมันกระพริบกระพริบเนี่ยมันก็ยังอยู่ในการปรุงบ้างไม่ปรุงบ้าง แต่ยังมีตัวตนซ้อนๆอยู่เบาๆแต่พอถึงตรงนี้เนี่ย มันก็เกิดเป็นนิโรธ ที่เรียกว่าสมุจเฉทนิโรธ สมุจเฉทนิโรธก็เกิดในพระโสดาบัน ถ้านิโรธตัวนี้ ถ้ามี มรรคที่เจริญมาค่อนข้างเข้มข้นหรือเกิดปัญญาค่อนข้างเต็มที่ ก็อาจจะเกิดนิโรธในชั้นต่างๆที่สูงไปกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเริ่มกลับมาดูว่าความสุขที่โลกนี้พูดถึง ความสุข ที่ทุกคนปรารถนา หรือความสุข ที่นักบวชบอกว่าเป็นความสุขที่อยู่กับความสงบ เราก็จะเห็นรายละเอียด ในความสุขในแต่ละแบบ สุขของคนในโลกคือสุขในฝั่งของสังคตะ ที่เกิดเกิดดับดับ แล้วเขาก็ปรารถนาวิ่งไล่ล่าทั้งชีวิตไม่เคยได้ ถาวรสักที อยากได้อะไรซื้ออะไรมันก็สุขแวบเดียวมันก็หายไป แล้วก็อยากได้รุ่นใหม่แบบใหม่ต่อไปเรื่อยๆ จนตาย ก็วิ่งไล่ล่าวิ่งหาเงินเพื่อจะมาแสวงหาแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือสุขของเขานะ แม้เทวดาแม้มารแม้พรหมอะไรก็อาศัยความสุขนี้ทั้งนั้น เขาก็อยู่ความสุขนี้ทั้งนั้นสุขของสังคตะดูให้ออก นะ อะไรคือสังคตะนะ เพราะว่าถ้าเข้าใจเรื่องพื้นๆนั่นเราเห็นด้านหลังแล้วเราจะเข้าใจ ว่าพระนิพพานคืออะไร ที่พูดทั้งหมดคือ พระนิพพานคืออะไร หลังจากนั้นสุขเริ่มไม่ใช่อยู่ในฝั่งนู้น แต่สุขอยู่ในฝั่งที่หยุด ค่อยๆจะเคลื่อนเบาลงเรื่อยๆ การทำสมาธิเริ่มทำให้การกระชากเริ่มเบาลง เบาลงนิดๆหน่อยๆ ความสุขก็เกิดเป็นปีติบ้างสุขบ้างในสมาธิเป็นสุขจากการปรุงแต่งทั้งสิ้น ถ้าเข้าไปยึดถือก็กระโดนกัดเอา เข้าไปยึดถือ ทำไมเมื่อวานยังทำได้วันนี้นั่งไม่สงบเลยอ่ะเสร็จเลย โดนกัดซะเต็มลัก นะ เนี่ยปฏิบัติไปก็สังคตะอีก ถ้าเห็นโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจาก ก็สภาพของผลมันมาจากเหตุ ทีนี้มันก็เริ่มวางลงเลย สงบก็งั้นไม่สงบก็งั้น เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราอยู่กับความสงบ คุ้นเคยความสงบอีกไม่นานแม่ชีก็จะไปอินเดียกัน ไม่สงบแรกก็คือสนามบินนี่แหละ เดินเข้าไปโอ้โหอะไรมันจะมากมายขนาดนี้มันจะไปเที่ยวไหนกันนักหนาวะเนี่ย นั่นแหละจิตเกิดแล้ว เราก็ไม่ได้ต่างจากคนที่เขาไปเที่ยวหรอกนั่น ไม่ใช่นักบวชแล้ว ไม่ใช่ผู้ภาวนา ยังก็เห็นเขาเขาก็ตอนนี้ถึงวันนี้ก็ไปเห็นทุกคนก็วิ่งไล่ล่าหาความสุข ต้องย้อนกลับมาดูเราอะที่ไปเพราะอะไร อ๋อไปจาริกแสวงบุญเหรอ บุญอยู่แถวนั้นเหรอ ก็เอาให้แน่นะวันนี้เราจะได้เข้าใจ จะไปก็ไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรก็ไป แต่ไปกับจิตหยุดหยุด ไม่ใช่ไปแล้วมันจิตเกิดไปหมดแสงสีกระทบร้านอาหารกระทบ นะเดี๋ยวเราไปก็แน่นอนแหละ นักบวช ทั้งหลายก็จะมี พวก ชาวบ้านที่เขาเป็นเพื่อนเราเป็นอุบาสิการุ่นก่อนๆเขาก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เขาก็ดูแลก็ดีแล้ว ก็เป็นสหายธรรมกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจเรื่องจิตเกิดจิตดับ การปล่อยวาง ความสุขจากความสงบความสุขจากการที่ไม่ได้ยึดถือ มันก็จะหยุด เราจะไม่ติดแม้นความสงบ เราจะไม่ติดแม้นความไม่สงบ คนในโลกเขาติดความไม่สงบรู้ไหม เขาต้องการความบีบคั้น แล้วเขาก็มีความสุข แต่เขาไม่รู้ตัว ความสุขที่เขาได้มามันเต็มไปด้วยความบีบคั้นข้างหลัง เขาเรียกสุขเวทนา งั้นเขาก็ไล่ล่ากันไม่ได้หยุด เพราะเขาต้องการให้เกิดความบีบนั่นนะขึ้นมา ที่พระเจ้าเรียกว่าเห็นทุกข์เป็นสุข มันกลับข้างกัน ทีนี้พอเข้ามาสู่ความสุขที่เป็นความสงบ ผมก็เตือนเอาไว้เลยนะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาสู่สุขแห่งความสงบ เมื่อไปเจอความไม่สงบ มันจะปรามาสคนอื่น มันจะรู้สึกมองโลกในแง่ลบ ถ้างั้น พวกนี้ ไม่ถึงธรรม ธรรมไม่เต็ม ตราบใดก็ตามยังมองคนในโลกว่าพวกเขามีจิตใจที่ยังแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตราบนั้นคนคนนั้นคือผู้ที่มีตัวตน เมื่อไรเราพูดถึงคนอื่นแบบนั้นนั่นแปลว่าเรามีเราขึ้นมาข้างใน สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลเราเขาที่ไหนเลย ไม่ว่าใครจะเป็นอะไร มันก็เป็นเรื่องที่มากระทบจิตใจและบีบคั้นปรารถนา จะร้อยคนพันคนมันก็เป็นเหมือนกันหมด นั้นเมื่อเราเข้าใจ ไม่ใช่มาติดอย่างนี้พอไปอยู่อย่างนู้นก็เลยพเยิบขึ้นมา ก็ให้รู้ตัวไว้ด้วยว่าจิตเกิดแล้ว มีความสุขแปลกๆที่ไม่ใช่ความสุขจากความสงบ แต่เป็นความสุขที่โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีกำลังจัดกระเป๋าแล้วก็ ถามตัวเองว่านั่นสุขหรือทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอนะต้องหาให้เจอ ภาวนาแล้วเนี่ยไม่มีใครมานั่งบอกนั่งเตือน บางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำการที่เราทำอะไรลงไปเราก็ดูไม่ออก เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตหยุดแค่ไหนเมื่อหยุดสนิทถึงจะเห็นว่ากระเพื่อมเป็นยังไง แต่ถ้าอยู่ความสุขยังมีการกระเพื่อมจะดูอะไรไม่ออกเลย ทำนี่ก็มีความสุขทำไอ้นั่นก็มีความสุขได้คุยก็มีความสุขเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในสุขสังขตะทั้งนั้นเลย ไม่ใช่สุขจากความสงบ ทีนี้มันก็จะแอบปรารถนาแล้วก็จะก็จะดันออกมาเรื่อยๆดันออกมาเรื่อยๆนะคือคนที่สงบจากข้างในกับคนที่พยายามจะสงบทำยังไงก็ไม่เหมือนกันนะก็อยู่กันเป็นปกติ เราไม่ได้ทำให้สงบ คนที่พยายามจะสงบทำไงก็ไม่สงบ มันพลุ่งพล่านไปหมด คนที่เขาหยุดอยู่ข้างในเนี่ยมันทำยังไงมันก็ไม่พเยิบ ใครจะเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นไปเถอะก็เอาเถอะนะ ไม่มีใครว่าแต่ถ้าพวกที่ไม่หยุดเนี่ยใครจะโหดูดิ นึกว่าตัวเองดีนักหนา ไอ้คนพูดไปแล้ว แต่คนที่เขาสงบเขาไม่พูดอะไร เอาเถอะยังไงก็ได้นะ บอกบางที ออกพรรษาแล้วก็ลองไปหาผัสสะกระทบดูบ้าง พอออกไปผัสสะกระทบมันโอ้ยคนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีโอ้งั้นไปให้ย้อนกลับมาเห็นตัวเองว่าเราอะไม่ได้เรื่องแค่ไหน แล้วก็จะได้ผสมผสานกันได้ระหว่างความมีกับความไม่มีความหยุดกับความเคลื่อนไหว อ่ะเอาละสำหรับคืนนี้ก็คงพอสมควร